Hey kitty. สวัสดีค่ะพี่น้อง ฝนตกเด้อค่ะ สองสามมื้อมานี่ ตอนนี้ฝนหยุดแล้วจูลี่ก็คือเก่าละค่ะ พาพี่น้องออกเลาะเนาะ มาตามมาเลย <laughs> พระเอกก็ถามดูดูเจ้าบ่ออกไปหาเห็ดหรือเจ้าบ่ออกไปหาเห็ดหรือว่าซั่น เราเห็นฝนหยุดค่ะพี่น้อง เจ้าแม่นว่าเราหวังดี เจ้าแม่นเรามีอีหยังแอบแฝงเนาะพี่น้อง นี่ส่องเบิ่งบางนี่จักหน่อยก่อนค่ะ มันเคยขึ้น ปกติน้ำมูนี่มันเคยขึ้นค่ะ ตั้งเจ้าก้อแจ้แก้ แต่ว่าจุลีก็บ่ทันได้เห็นดอก ว่าไปแล้วก็ได้ ช่วงนี้อากาศเย็นเด้อค่ะ แดดออกอยู่มื้อเดียว แล้วก็ฝนก็มาตกอีกสองสามมื้อ จุลีก็เลยบ่ได้ออกบ้านเฮ็ดคลิป เพราะว่าอากาศมันเย็นเนาะค่ะเนาะ อากาศเย็นน่ะ ฝนตกอากาศเย็น จุลีก็บ่คิดว่า เอ่อ เห็ดมันสิขึ้นดอกค่ะ ว่าแล้วก็พ้อเห็ดค่ะ พ้อเห็ด เดี๋ยวเบิ่งสิถ่ายให้เบิ่งเด้อค่ะ บ่แน่ใจว่ามันเห็ดอิหยัง นี่แม่ล่ะ คล้ายๆกับเห็ดหูหนู นี่ค่ะ คล้ายๆเห็ดหูหนูค่ะนี่ สงสัยสิแม่นเห็ดหูหนูอยู่ค่ะนี่ นี่ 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 นี่เด้อค่ะ เบิ่งด้านหลัง ด้านหน้า นี่ แม่นบ่น้อนี่เนาะ จักสิแม่นหรือบ่แม่นเด้อค่ะ จุลี่หัวก็เคยเห็นนี่ล่ะค่ะ เห็ดหูหนู สีนี่แหม ปกติเก็บแต่สีขาว ไปย่างต่อค่ะ แดด แดดมื้อเดียวแล้วก็อากาศ แล้วก็ฝนตก แล้วอากาศมันเย็น อากาศเย็นมาอีกแล้ว จูลี่ก็บ่คิดว่าเห็ดสิขึ้นดอกค่ะ พอดีพระเอกเราเห็นว่าฝนมันหยุด เราก็เลยไล่ <laughs> ไล่ให้จูลี่ออกมาหาเก็บเห็ดเนาะค่ะเนาะ แต่มาเบิ่งนำกันค่ะ นี่ต้นนี้เด้อค่ะ ต้นนี้ต้นนี้ นี่ ย่านบ่คือดอกค่ะ อากาศเย็นเย็น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เย็นคักหลาย ฝนหัวก็หยุดตกเนาะค่ะ ต้องอากาศอุ่นๆ อากาศอุ่นๆ เห็ดเขาจังค่อยสิขึ้นเด้อพี่น้อง อากาศเย็นๆแบบนี้ ทรงคือสิบ่คือ เดี๋ยวจูลี่เลาะน้อยนึงเด้อค่ะเด้อแนมน้อยนึงดูว่าสิมีหรือบ่มีเด้อค่ะ ป่าต้องแห้งๆหมายถึงพวกใบไม้ใบไหลเนี่ยต้องแห้งๆแล้วก็อากาศอุ่นๆซั่นดอกค่ะแม่นบ่เนาะบัดเนี่ยโอ้ยโอ้ยพายโคนเอาอีกแล้วตาจูลี่ก็ได้อุตส่าห์เฝ้ากระโดดลงจากคอนจุดวันนึงนึกว่ามันพ่อเฮ็ดบันไดแม่นนั่นพายโคนพายโคนเอียงเหรอฮึอันหมากอืมต้นนั้นนี่ล่มต้นสนต้นนี้ล่มหมากอันหมากต้นสน <laughs> เห็นหมากต้นสนนึกว่ามันเห็ดสรุปแล้วก็บ่แม่นบ่ทันได้เห็นเด้อค่ะปกติเขาก็สิคืนสิขึ้นหม่องถนนน้ำถนนมุนน่ะค่ะถ้าอากาศอุ่นๆถ้าอากาศอุ่นๆแดดออกแน่จักน้อยโอ้ขึ้นซาบลาบเลยค่ะจังที่บอกอันนี้ฝนหัวก็หยุดฝนหัวก็หยุดแล้วก็อากาศก็เย็นเย็นสงสัยคือสิบ่คือเดี๋ยวจูลี่สิพาขึ้นไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งต้นอยู่ข้างบนพุ่นซี้ไปทางใดถืกบ่พี่น้อง <laughs> ซี้บ่ถืกอ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะเดี๋ยวจูลี่ย่างขึ้นไปจากเขาก่อนเด้อค่ะเด้อโอ้ยกล้องกล้องกล้องเพราะว่าหม่องนี้มันบ่มีเนาะค่ะเนาะจังที่บอกค่ะอากาศมันยังเย็นอยู่บ่มีแดดฝนหัวก็หยุดเดี๋ยวจูลี่สิขึ้นย่างขึ้นถนนขึ้นไปหม่องหันต้นหม่องหันมันเคยขึ้นแต่ว่าปีที่แล้วมันบ่ขึ้นย้อนย้อนพระเอกเราอั่นเอ่อเราเจตถนนเฮ็ดเอ่อเอ่อเอาน้ำเอาน้ำลงมาจากสร้างเอาน้ำลงมาจากบ่อบาดาลแล้วเราไปเราไปอั่นกวนเออเราไปกวนหม่องที่เห็ดมันเคยขึ้นเนาะค่ะจูลี่บ่แน่ใจปีที่แล้วพูดถึงปีที่แล้วปีที่แล้วจูลี่เลยบ่ได้กินหม่องหันเดี๋ยวเดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวจูลี่สิพาไปส่องเบิ่งจักหน่อยเบิ่งดูว่าสิมีหรือบ่มีค่ะเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันแป๊บนึงเด้อค่ะเด้อจูลี่ย่างแป๊บนึงค่ะพูดถึงบางทีลางคนก็อาจสิสงสัยเนาะพี่น้องเนาะว่าโอ้ยจูลี่เก็บได้ยะหม่องละสี่ห้าดอกแล้วก็แล้วแล้วก็เซาคลิปคลิปนึงน่ะบ่เห็นเก็บกระดอกกระเดี้ยคือทางอื่นอันนั้นเด้อค่ะแต่ละหม่องแต่ละหม่องของจูลี่มันก็ไกลกันอยู่จูลี่ก็ย่างเมื่อยค่ะซุมื้อนี้ก็ บ่เอิ้นว่าเฒ่า ซุมื้อนี้ก็ถือว่าเกิดโดนเติบแล้วค่ะ ก็เลยเมื่อยแหน่จักหน่อย <laughs> ถ้าย่างก็เลย ย่างก็เลยบ่ค่อยแบบ ย่างไกลก็เมื่อยจั่งซี้นะพี่น้องก็เลยบ่อยากย่างไกล ไปมื้อละหม้องสองหม้อง เพราะว่ากินมื้อเดียวบ่จำเป็นต้องไปย่างกะด้อกะเดี้ยกันทั่วป่าเนาะพี่น้องเนาะ เราก็ไปหากินแต่ละหม้องเอา <laughs> ห่าเที่ยลางคนสงสัยว่าแม่นหยังดอก แต่ว่าก่อนสิย่างไปต้นพู้น เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งต้นนี้จักหน่อยก่อนค่ะ เบิ่งต้นนี้เบิ่งเบิ่งมันออกบ่ ต้นนี้ออกบ่เบิ่งดูเบิ่งดู <laughs> พ้อแต่เห็ดอันนี้แหละ เห็ดร่ม เบิ่งดูล่ะค่ะพี่น้องนี่ เห็ดร่ม เห็ดร่ม เห็ด เห็ดกลางจ้อง เบิ่งอันเป็นกลุ่มอยู่ค่ะ นี่ นี่ เห็ดหมู่นี้ เห็ดหมู่นี้จุลีบ่เคยกินเด้อค่ะ จุลีถ่ายให้เบิ่งซื่อๆ อัน เบิ่งเป็นกลุ่ม เป็น เป็นป่า ขึ้นอยู่หลายดอกอยู่ค่ะนี่ นี่ นี่ค่ะ นี่ หลายดอกเติบค่ะ นี่จุลีสิพามาเบิ่งต้นนี้ ปกติ จุลีบ่เคยเห็นเขาขึ้นเด้อค่ะต้นนี้ <laughs> บ่ขึ้นจะสิมาเบิ่งให้หยังซั่นน่ะก็สิว่าอีกล่ะลางคนก็ได้ มาส่องเบิ่งซื่อๆค่ะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆกันต้นนี้ ต้นนี้มันอยู่ต้นเดียวค่ะ ถ้าเขาสิขึ้นนี่มันต้องมีต้นผู้ ตัวผู้กับตัวแม่เด้อพี่น้องเด้อ จุลีก็มาส่องเบิ่งซื่อๆดอก ห่าเที่ยมันขึ้นให้กิน นี่ เดี๋ยวค่อยย่าง เดี๋ยวค่อยย่างขึ้นไปอีกต้นหนึ่งเนาะค่ะ สรุปแล้วก็บ่ทันได้เห็นดอกต้นนี้ก็ได้ ไปเดี๋ยวเราไปอีกต้นหนึ่งกันโอ้ย มาฮอดแล้ว มาฮอดแล้ว โอ้ย หูตูบลิ้นห้อยเลยค่ะ ต้นนี้ล่ะค่ะ ต้นนี้ ต้นนี้ นี่ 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 ต้นนี้ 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 นี่ มันเคยขึ้นเด้อค่ะเด้อ มันเคยขึ้น เดี๋ยวจุลี่สิรอเบิ่งน้ำมันนี่จักหน่อย โอ้ย เมื่อย อันนี้หมู่น้ำจุลี่เด้อค่ะ เปิดปิดก๊อก เปิดปิดก๊อกแล้วก็เอาอันนี้มาคล้อง มาคุ้มไว้ บ่ให้อันก๊อกมันนั่น freezing หน้าหนาวนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจุลี่แนมน้ำมันนี่จักหน่อยก่อน เบิ่งมันสิขึ้นบ่ เดี๋ยวลงไปจั่งซั้นก็บ่ทันได้เห็นดอกค่ะ เดี๋ยวลงไปก็ได้ ปกติเขาสิขึ้นเด้อค่ะ เขาสิขึ้นนำหมู่นี้ล่ะเต็มอยู่ ขึ้นนำถนนนี่ล่ะค่ะ ขึ้นไปเมื่อเลยล่ะ จังที่จูลี่เกริ่นให้ฟังล่ะพระเอกเรามาต่อน้ำลงไปใส่ข้างล่าง แล้วมากวนหม่อง แล้วมากวนหม่องนี้ค่ะ มากวนหม่องเห็ดเกิด หม่องเห็ดจูลี่ มันเลยบ่ขึ้นให้ค่ะ ปีที่แล้ว จูลี่ก็เลยขึ้นมาเบิ่ง ปีนี้เบิ่งว่าปีนี้มันสิได้กินบ่ ปีนี้มันสิขึ้นมันสิออกบ่ สรุปก็สรุปแล้วก็บ่ทันได้เห็นเนาะค่ะ บ่ทันได้เห็นดอกดอก สรุปแล้วก็ได้ นี่ต้นใหญ่ๆนี่ ต้นงิ้วป่าเด้อค่ะ ต้นงิ้วป่า นี่นำหมู่นี่ล่ะบ่ได้กินอีกละมั้งปีนี้คิดว่านะ ต้นนี้ไปซะนะ โอ้ก็ซะสิมาฮอดจูลี่กะ หูตูบลิ้นห้อยละค่ะ จูลี่ก็ได้ หญ้าหางม้าพร้อมขึ้นเด้อค่ะนี่ หญ้าหางม้า ซุมนี้เพิ่นเอิ้นหญ้าหางม้าเด้อค่ะ นี่ นี่หญ้าหางม้ามันจะมีสองชนิดเนาะค่ะ หญ้าหางม้าก็ได้ มีแบบสีเขียวๆกับสีน้ำตาลขึ้นมา หญ้าหางม้านี่ก็สิเป็น เป็นยาเด้อค่ะ ยารักษาโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบเนาะพี่น้อง นี่ โอ้ย จูลี่โง่คืนโรงพยาบาลดอกค่ะ มามือเปล่า มาถือกระตาคืนบ้าน มือเปล่าค่ะ มื้อนี้บ่ได้กินค่ะ บ่ได้กินมื้อนี้เนาะ พี่น้องเนาะ สรุปแล้วมื้อนี้ไปสองหม่องนึกว่าสิโซกก็บ่มีหม่องโซกเด้อค่ะมื้อนี้ จังที่บอกเด้อค่ะ แต่ละหม่องนี่ก็ย่างไกลกันเติบอยู่ กว่าซอจูลี่สิมาฮอดหม่องนี้ก็เซาหาบเซาเฮย อันหูตูบลิ้นห้อยค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้เนาะ คันแม่นอากาศดีๆ แจ้งจังปาง คันแม่นย่างมาแบบนี้ก็คือสิเป็นลมแดด คือสิเป็นฮีทสโตรกซะคือใดบุ แต่พอดีเอ่อช่วงนี้อากาศมันยังเย็นเนาะค่ะ อากาศมันเย็นๆอยู่ จูลี่ก็เลยบ่เป็นฮีทสโตรกค่ะ สรุปแล้วบ่พ้อบ่โชคบ่หมานมื้อนี้ ไว้มื้อลุ้นว่ากันใหม่เนาะค่ะพี่น้อง คันซั้นก็คลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ล่ะเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวมื้อลุนไปหม่องใหม่กัน มื้อนี้ก็ส่ำนี้ซะก่อนค่ะ ซั้นก็คลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกซับสไครบ์ด้วยค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จังจูลี่นี่บ่เอิ้นเฒ่าเด้อพี่น้อง เอิ้นว่าเกิดโดนซื่อๆ ย่างเมีย <laughs> ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย